รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นางมยุรีสนเจริญ ชื่อเล่นแตน รหัสนักศึกษา 5424611403 สถานที่ทำงาน โรงเรียนแวงน้อยศึกษา ตำบลแวงน้อย อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น คติประจำใจ ทำทุกวันให้ดีที่สุด นางจารุวรรณใจสิริ ชื่อเล่นจ๋า รหัสนักศึกษา 5424611425 สถานที่ทำงาน โรงเรียนดงหลวงวิทยา อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร คติประจำใจ อยู่กับปัจจุบันอันเป็นนิรันดร์ นายอนุวัฒน์แก้วลอย ชื่อเล่นต้นยาง รหัสนักศึกษา 5424611426 สถานที่ทำงาน โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ คติประจำใจ ทุกงานที่ทำต้องสัมฤทธิ์ผล ดำรงตนบนหลักคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นางออนอนงศรีวัง ชื่อเล่นออน รหัสนักศึกษา 5424611428 สถานที่ทำงาน โรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเสริงสาง จังหวัดนครราชสีมา คติประจำใจ เต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ นางพิสมัยเครือแดง ชื่อเล่นไหม รหัสนักศึกษา 542-461-1430 สถานที่ทำงาน วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม คติประจำใจ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน นางปราณีเวชกามา ชื่อเล่นติ่ง รหัสนักศึกษา 542-461-1434 สถานที่ทำงาน โรงเรียนสุวรรณภูมิวิทยาลัย ตำบลสะคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางสาวนภัสสรต่อดอก ชื่อเล่น น้องพิมพ์ รหัสนักศึกษา 542-461-1440 สถานที่ทำงาน โรงเรียนบ้านพระแก้ว อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ คติประจำใจ ทำงานด้วยความตั้งมั่น จึงจะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ นางโสภาทองพลา ชื่อเล่น เช้า รหัสนักศึกษา 542-461-1441 สถานที่ทำงาน โรงเรียนบ้านสวายซอ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ คติประจำใจ รับผิดชอบต่อหน้าที่ คือศักดิ์ศรีของครูไทย นางสาวสิริกุลมะลิงาม ชื่อเล่น ลักกี้ รหัสนักศึกษา 542-461-1442 สถานที่ทำงาน โรงเรียนบ้านด่าน ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ คติประจำใจ เราไม่อาจทำในสิ่งที่เราไม่รัก และเราไม่อาจรักในสิ่งที่ไม่เข้าใจ นางสาวศศิธรกะการดี ชื่อเล่น น้องแอน รหัสนักศึกษา 542-461-1443 สถานที่ทำงาน โรงเรียนบ้านโคกกลม ตำบลจีกแดก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ คติประจำใจ ความพยายามเป็นหนทางแห่งความสำเร็จ